ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเทคนิคการชูตบาสของตัวละครโลลินะครับ ตัวนี้เลย ตัวน้องเนี่ย ตัวละครนี้ที่ผมปรับมาเนี่ย ที่ผมใช้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเล็กสุดนะครับ แบบตัวน้องนี่ไม่ได้เล็กสุดเลย แต่จะประมาณสูงกว่าหน่อยนึงครับ นี่ผมจะมีวิธีการยืนแล้วก็วิธีการชูตนะ ของตัวละครตัวนี้ วันนี้ผมมีมาให้2แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ยืนเข้าไปในเส้นเลย เรามาดูวิธีการชูตแบบแรกก่อนครับ ให้เราเดินมาตรงเนี่ยครับ ข้างในขอบสีขาวอย่างนี้ แบบแรกนี่จะกะยากมากเลยครับ นี่ประมาณนี้ผมยืนเข้ามาประมาณนี้เลย ลึกหน่อย แล้วก็ให้ตรงแป้นบาสครับ ตรงเห็นไหม สีดำๆครับ อันนี้ ให้อยู่ตรงกลางของแป้นเลยครับ แล้วก็กะให้ชูตแล้วก็ชูตลูกชูตลงห่วงนี้ให้อยู่ข้างในห่วงเลยครับ เนี่ยขยับเข้าไปมันจะลงห่วงพอดีอันนี้ตำแหน่งการยืนกับตำแหน่งการชูตก็จะประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆไปฝึกก่อนนะครับ ไม่ใช่ดูคลิปจบปุ๊บ ไปสอบเลย ให้ไปฝึกก่อนนะครับ เพราะว่ามันแบบแรกนี่จะเป็นแบบกะยากมากครับ เพื่อนๆต้องลองฝึกบ่อยๆครับ แต่ผมใช้สอบผ่าน ผมก็ใช้วิธีนี้ครับ ผมก็ใช้วิธีนี้มาเรื่อยๆเลย ผมว่ามันง่ายกว่านะ ถ้าเรากะจังหวะถูกครับ แต่มันจะยากหน่อยครับแรกๆ ให้เราฝึกบ่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปการชูตนี้ไปเรื่อยๆนะ ประมาณว่าประมาณไหนครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การชูตวิธีแรก ก็ให้เพื่อนๆไปฝึกกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งยอมแพ้กันนะครับ ให้วันหนึ่งเนี่ยมันจะให้เราชูตได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ รอบหนึ่ง ให้เราชูตไป ถ้าสมมุติเราชูตไม่ได้ถึง10อย่างเงี้ย ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ผมเห็นว่าเหมือนมันจะ ถ้าเราชูตครบ 50 ลูกเนี่ย เหมือนมันจะให้เสื้อมาด้วยนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสุ่มหรือเปล่า เพราะเพื่อนผมอะบางคนมันก็ได้ไงครับถึง50ลูกเนี่ย บางคนมันก็ไม่ได้ครับ มันจะได้เป็น ตามั้ง ตาของชุดบาสครับแทน ก็ให้เพื่อนๆลองดูครับ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเรามาดูวิธีการชูตที่2นะครับ แล้วก็วิธีนี้เนี่ย วิธีการชูตแบบที่2ครับ ผมว่าง่ายกว่านะครับ เพราะว่าการยืนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูชัดเจนกว่า ให้เราเนี่ยเอาเท้าแรกของตัวละครนะครับ เท้าซ้าย เหยียบเส้นขาวไปเลยครับ อย่างนี้ เหยียบไปเลย อย่างนี้ก็ได้ครับ ให้เราก็เลือกมุมให้ตรงขึ้นไปสุดเลยครับ แล้วก็ตรงกลางแป้น ให้เราย้ำว่าเลื่อนขึ้นไปสุดเลยนะครับ การชูตอะเลื่อนขึ้นไปสุดแป้นเลยครับ นี่มันก็จะเด้งชิ่งเข้ามาอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ แบบที่2 ก็เดี๋ยวผมให้ดู การชูตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นประมาณไหน ก็ให้เพื่อนๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ผมรู้เลยว่าตัวละครตัวโลลิเนี่ย มันยากมากเลย ผมเข้าใจดี <laughs> ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ